สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็จะได้พามาเที่ยวที่วัดท่าหลวงจังหวัดพิจิตรกันนะครับ วัดนี้เป็นวัดสำคัญของจังหวัดพิจิตร อยู่ริมฝั่งแม่น้ำน่านฝั่งตะวันตก ถนนบุษบานะครับ ใกล้ศาลากลางจังหวัดเก่า วัดนี้สร้างขึ้นเมื่อปีพศ สองพันสามร้อยแปดสิบแปด นะครับ ในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ เป็นวัดเก่าแก่คู่บ้านเครื่องเมืองพิจิตรนะครับ อายุนับร้อยปี อันเป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อเพชร พระพุทธรูปปางมารวิชัย ศิลปะเชียงแสนที่มีอายุเก่าแก่กว่า แปดร้อย ปีนะครับ ซึ่งหล่อด้วยทองสำริด